สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับส่องเหรียญ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญของ ในหลวง รัชกาลที่ 9 กันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญมหามงคลอีกเหรียญหนึ่งนะครับ คือ เหรียญทรงผนวชนะครับ นี่นะครับ เหรียญทรงผนวชปี 2550 นะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังนี่ด้านหน้านะครับ เราจะมาพูดถึง รายละเอียดกันก่อนนะครับ รายละเอียดของเหรียญนี้นะครับ เหรียญทรงผนวชปี 2550 ที่ระลึกบูรณะ พระเจดีย์วัดบวรนิเวศ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญทรงผนวชปี 2550 นะครับ 1 คือเพื่อเป็นอนุสรณ์ สืบจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรด ให้วัดบวรนิเวศวิหารสร้างเหรียญทรงผนวช เป็นที่ระลึกเมื่อพ.ศ. 2508 นะครับ โดยมี ข้อความด้านล่างว่า เสด็จสมโภช พระเจดีย์ทองวัด บวรนิเวศ 29 สิงห์นะครับสิงห์นะครับหอหีบกลันนะครับ 2508 ในมงคลสมัยพระชนมายุเสมอ สมเด็จ พระราชบิดานะครับ 2 เพื่อเป็นพระราชอนุสรณ์ที่ทรงดำรงมั่น พระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา และ พระราชประเพณีในการ ออกทรงพระผนวชอันสืบเนื่อง มาแต่บรรพกาลนะครับ 3 นะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์สิ่งมงคลสักการะของประสงค์นิกร พุทธศาสนิกชนในการที่พระมหากษัตริย์ไทย ผู้ ทรง พระคุณอันประเสริฐ ผู้ทรงเป็นอัคร พุทธศาสนูปถัมภก เสด็จออก ทรงพระผนวช เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานะครับ 4 นะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์และ ปฏิ การสมาคุณผู้บริจาคสมทบบูรณะปฏิสังขรณ์ พระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 และ 5 นะครับ เพื่อเป็นสิ่งมงคลสักการะอนุสรณ์ของพระสงฆ์นิกรพุทธศาสนิกชน ได้มีเหรียญ พระบรมรูป ทรงพระผนวชเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็น เนื้อ โลหะเนื้อทองแดงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 มิลลิเมตรนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่อยากให้มือไปโดนนะครับ แต่เหรียญนี้ก็มี ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ชมกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เหรียญนี้ก็จะมีหลายขนาดนะครับที่สร้างออกมานะครับ เหรียญทรงผนวชเหรียญนี้นะครับ ปีนี้นะครับไม่ใช่ปี ส่วนเหรียญปี 2508 เนี่ยราคา ค่อนข้างแพงนะครับค่อนข้างแพงแล้ว เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ หลักร้อย นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะนำรูปภาพมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะมาชมกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเหรียญทรงผนวชนะครับ เนื้อทองแดง ปี 2550 นะครับ นี่คือด้านหน้ามีข้อความข้างบนว่าทรงผนวช พ.ศ. 2499 นะครับ นี่นะครับ มีความสวยงามนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยงามอีกนะครับ ข้อความด้านล่าง ในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับ 5 ธันวาคม 2550 นะครับ ข้างบนบูรณะพระเจดีย์ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ สวยงามอีกเช่นกันนะครับ นี่เป็นตลับนะครับ ตลับที่ใส่เหรียญมานะครับ นี่นะครับ ส่วนขอบนะครับ ขอบไม่มีเฟืองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามครับผม ก็ ใครมีก็เก็บสะสมไว้นะครับ ราคาก็หลักพันแล้วนะครับ หลักพัน เมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าหลักร้อยก็ร้อยปลายๆนะครับ ถึงพันแล้วนะครับ ถ้าหาเช่าซื้อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัย ก็ลองคอมเมนต์มา ท้ายคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ